ขอโอกาสพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่อง คำของพระองค์ตรงเป็นอันเดียวกันหมด ภิกขุทั้งหลายนับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคต ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ จนกระทั่งถึงราตรีที่ตถาคตปรินิพพานด้วยอานุปาทิเสสนิพพานธาตุ ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออก ซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้น ไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย เรื่อง ทรงบอกเหตุแห่งความอันตรธานของคำสอนเปรียบด้วยกลองศึก ภิกขุทั้งหลาย เรื่องนี้เคยมีมาแล้วกลองศึกของกษัตริย์พวกทสารหะชื่อว่าอานากะมีอยู่ เมื่อกลองอนากะมีแผลแตกหรือลิ พวกกษัตริย์ทสารหะได้หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่ม เสริมลงในรอยแตกของกลองนั้นทุกกล่าวไปภิกขุทั้งหลาย เมื่อเชื่อมปะกันหลายครั้งหลายคราวเช่นนี้ นานเข้าก็ถึงสมัยหนึ่งซึ่งเนื้อไม้เดิมของกลองหมดสิ้นไป เหลืออยู่แต่เนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ในการยืดยาวฝ่ายอนาคต จักมีภิกษุทั้งหลายสุตตันตะเหล่าใด ที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึก มีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอจักไม่ฟังด้วยดีจักไม่เงี่ยหูฟัง จักไม่ จักไม่เงี่ยหูฟัง จักไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่กวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกลอง ประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตร เป็นเรื่องนอกแนวเมื่อมีผู้นำสุด เมื่อมีผู้นำสุตตันตะที่ตักที่กวีแต่งขึ้นใหม่เหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอจักฟังด้วยดีจักเงี่ยหูฟัง จักตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนไปภิกขุทั้งหลาย ความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้นที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตตระ จักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล ตถาคเต เอกันตะกโต อภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคต ถึงที่สุดโดยส่วนเดียว